ตัวนี้โล 50
50 ถูกลงเรื่อยๆ เนาะ
ขายหน้าเพจ 70 พุ้น
อันนั้นเด้ โลเท่าใด ผู้นั่งอยู่นั่นโลเท่าใด
ผู้นั่งบ่ โอ้ย โลหนึ่งแพงเติบอยู่ดอกคุณ
เท่าใด เท่าใด เอ้า ว่ามาเบิ่งดู คันเงินมันพอก็สิได้ซื้อเมือซะมันแล้วนี่นะ ฮะ ผู้สาวบ่นี่ อันนั้นแม่ฮ้างบ่ ผัวมันปะ ผัวปะ <laughs> โอ้ย มีแต่ผู้คักๆ กันยังวะ เออ ผู้หนึ่งแม่ฮ้าง ผู้หนึ่งผัวปะ ว่าซั่นว่า เออ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ปลาบักใหญ่ๆ เลยครับนี่ อุ้ย ปลานางใหญ่พี่น้อง นี่ปลานางใหญ่ เซาเมื่อยแล้วบัดนี้ เซาเมื่อยแล้วบ่
เซาเมื่อยแล้ว
ขายเบิดจักโตแล้วมื้อนี้
ขายไปสองต้นเลย
อ๋อ
หยอกหยอก
หยอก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  ข้าก็งามขนาดเลยขายหอย
บางคนก็แฮงดอ
บ่ คนแฮงดอเพิ่นว่า อันนี้หอยขายโลเท่าใดนี่
โล 35,000
35,000 กีบเด้อพี่น้องเด้อ หอยใหญ่ เอาไปต้มบ่ ต้มจ้ำแจ่วเนาะ
แม่น
นี่ มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ บ่าวเต๋อและบ่าวแม็กนะครับ มาฮอดปากเซแล้ว พายกระเป๋าเซเซลงมาแบบนี้แหละครับ อันนี้ค่าโดยสาร สมมุติว่าเฮาสิไปเวียก ออกไปทางนอกเนี่ย ค่าโดยสารเท่าใด
แล้วแต่ใกล้ๆ
แล้วแต่ใกล้ไกลบ่
แม่น
ลองยกตัวอย่างมาจักอันหนึ่งดู หม่องที่เขาสิไปกันนะ
สมมุติซ้ำนี้ไปหลัก 8 ก็ 50,000
50,000 อ๋อ จากหม่องนี้ไปหลัก 8
ไปหลัก 8
50,000 เนาะ
50,000
โดย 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 ขอบใจเด้อ
ไทยก็ 100
อ๋อ เงินไทย 100 บ่ โดย เอาละ เพิ่นนี่ เมียไล่หนีออกจากบ้าน เมียไล่หนีออกจากเฮือน
โอ้ เมียไล่หนีจากเฮือนน่ะ
เออ เมียไล่หนีออกจากเฮือนก็เลยพาเพิ่นมาหาหม่องหลบ มาฮอดแล้วนะครับ ตลาดปากเซพี่น้อง สบายดี
สบายดี
น้องหยังเกาะ
น้องน้อย บ่แม่น
น้องหน่อย
โดย
หน่อย
หน่อย
น้องหน่อย น้องหน่อย หน่อยหั้นนะเนาะ แม่นบ่
แม่น
อ๋อ น้องหน่อย ขายหยังมื้อนี้ ขายหยัง
ขายปลาส้มอ้าย
ขายปลาส้ม
โดย
โอ้ อันนี้ปลาส้ม
แม่น
อันนี้ส้มปลา
อันนี้ก้อยแย่
อันนั้นส้มปลาตอง
โอ้ ขายจังใดนี่ ขายจังใด แม่เฒ่าเว้าสู่ฟังนี่
ตัวนี้โลละ
ขายจังใด
โลละแสน ตัวนั้น 50
นี่ นี่บ่โลละแสนบ่นี่
แม่น
อันนี้เป็นปลาหยังก่อนนี่
ปลาสร้อยไข่
ปลาสร้อยไข่
เค็มปลาสร้อย
โอ้ อันนี้ดีโลเท่าใด
ตัวนี้บ่
โล 50
โล 50 ตัวนี้
เพราะว่า
อันนี้ดิ
เอามาแต่ใต้
ส้มปลาเพียปลาพอน
ส้มปลาเพียปลาพอนเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วเฮาก็นั่งเจ้าของขาย
เป็น
แม่นยัง
กระตักกระตักเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ บ่าวเต๋อ โอ้ อ่อนซ้อนเพิ่นเด้เนาะ น้องหน่อย น้องหน่อยเนาะครับเนาะ ขายอยู่นี่ ขายตั้งแต่เช้าขันค่ำ
แม่น ขายเบิดมื้อเบิดเว็น ความงามก็บ่เผย
โอ้ นี่บ่
สิวขึ้นเต็มหน้าเลยนี่
โอ้ เป็นย้อนขายนี่บ่
แม่น
สิว
ขายจนบ่ได้อยู่ได้นอน
เอา
ขายดี
เอายกโซ่
แม่น
เอายกโซ่เนี่ย หยิบขึ้นมาโซ่เนี่ย ยกขึ้นมาสูง
ๆ สูงจ้ะ
เออ นี่ต้นบักใหญ่ๆ
สวดๆ เลย สวด
ๆ สวดๆ เลยพี่น้อง คักขนาดเด้อ ต้นใหญ่ๆ นี่ โลละแสนบ่
ตัวนี้โลละแสน
โลละแสน
ตัวนี้โล 70
โลละ 70 อันนี้เด้
ตัวนี้โล 50
50 ถูกลงเรื่อยๆ เนาะ
ขายหน้าเพจ 70 พุ้น
อันนั้นเด้ โลเท่าใด ผู้นั่งอยู่นั่นโลเท่าใด
ผู้นั่งบ่ โอ้ย โลหนึ่งแพงเติบอยู่ดอกคุณ
เท่าใด เท่าใด เอ้า มาเบิ่งดูเอา คันเงินมันพอก็สิได้ซื้อเมือซะมันแล้วนี่นะ ฮะ
ผู้นั่งอยู่นี่
โลละ 10 ขีดบ่ โลละ 10 ขีดแม่นบ่
แม่น
เออ โลละ 10 ขีด ซื้อเมือมันแล้วซะ จั่งสิบ่ได้ยากขาย เอ้า นี่แม่นหยังนี่
สวัสดีครับผม ไปสิได
มาสินี้ สิมาตลาดปากเซนี่ละ
สาวงามบ่
งามหั้นแหล้ว
เอาเมือนำติละ
เอาเมือได้บ่
ได้
โอ้ย เพิ่นสิเอาเมือนำเด้อซั่น
โลละ 10,000 กีบ เขาบ่ได้กดขายนะ เขาเติมเงินอยู่ไส
เฮามาฮอดตลาดปากเซครับพี่น้องครับ ก็สิมีผู้แสผู้สาวมาย่างเดินเล่น สบายดี ยิ้มให้แหน่ ยิ้มให้แหน่จักหน้อยนึง โอ้ย ผู้สาวก็อายๆ เนาะ เออ อันนี้ก็ทางไปตลาด ทางนี้ก็ยาวไปพุ้นครับพี่น้องครับ นี่ก็ทางนี้ก็เข้าไปทางพี้ ทางในก็สิเป็นตลาดสดครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาซอกเบิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาไปซอกเบิ่งข้างในนำกันนะครับ นอกจากปลาส้มก็สิมีผักมีหญ้านะครับนี่ หลวงหลายเลยครับผม โอ้โห พี่น้องเอ้ย ตลาดปลาปากเซพี่น้องครับ เป็นตลาดแลงครับ ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาประมาณ 4 โมงแลงพอดีครับ บ่าวเต๋อเดินทางมาถึงที่ตลาดปากเซก็จะเห็นปลานะครับ ปลาน้ำโขงพี่น้องเอ้ย ปลาน้ำโขงกองแบบเอเล่เลยพี่น้อง หลายอีหลี โอ้โห สบายดี
สบายดี
พี่น้องทางปากเซครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส น่าฮักสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ปลาก็หลาย นี่แม่นปลาน้ำโขงไหม
แม่น
ปลาน้ำโขงเด้อนี่เด้อ ขายโลจังได๋นี่
กิโลหนึ่งละ 100
โลละ 100 อุ๊ย บ่ได้แพงเลยพี่น้องเด้อ เพิ่นขายกิโลละ 100 เท่านั้นเลย นี่เด้อพี่น้องเด้อ ปลาบักใหญ่ๆ เลยครับนี่ อุ้ย ปลานางใหญ่พี่น้อง นี่ปลานางใหญ่ ใหญ่คักใหญ่แน่นี่นี่ โอ้ สะใจ สะใจขนาดเลยครับ ปลาเต็มตลาดพี่น้องเอ้ย เต็มตลาดเลยพี่น้อง อันนี้คือตลาดปากเซเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดปลาปากเซด้วย
ถามใหม่เบิ่ง
เออ ถามใหม่อีก ถามใหม่อีกบ่
เออ ถามใหม่อีก
ถามใหม่อีก เมื่อกี้นี่
ปลาเคิ่ง ปลาเคิ่งโลเท่าไหร่
ไอ้ ปลาเคิ่งโลเท่าไหร่ ฮะ
เอาตอบ ตอบ
ปลาเคิ่ง ปลาเคิ่งโลเท่าไหร่ ปลาเคิ่ง
51 นะเว้ยลูก
51
เออ ปลาเคิ่ง
ปลาเคิ่ง
โล 51 51
<laughs> โอ้ย ปลาเคิ่งโล 51 ว่าซั่น โอ้ย พี่น้องครับ ปลาแม่ โอ้ย ปลาอีหลีแม่พุ่นน่ะ ปลาโธ่ โอ้ย อันนี้ปลาหยังน้อนี่คือ ปลานกเขาบ่ คือเขาฮ้องปลาหยัง
ปลาอีสุ
ปลาอีสุ โอ้ อันนี้ปลาอีตุพี่น้องนี่ ปลาอีตุโลเท่าไหร่มื้อนี้ฮะ โลประมาณเท่าไหร่ปลาอีตุ
100 ปลายบาท
100 ปลายบาทเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเป็นเงินบาทนี่ 100 ปลายบาท นี่พี่น้อง ยังสดๆ อยู่เด้อครับนี่ ยังสดๆ ใหม่ๆ เลยครับพี่น้องครับ โอ้ นี่ปลาเอินบ่นี่ ปลาเอินพี่น้อง ปลาเอิน ปลาเอิน โอ้ คักขนาดนี้นะ โอ้ บักใหญ่หนึ่ง ส่ำขาต้วยบ่าวเต๋อนี่ได้นี่ ส่ำขาต้วยเลยพี่น้องเอ้ย นี่สุดยอดเลย โอ้ย คักอีหลี ย่างมาเลาะตลาดปลานะครับ ที่บริเวณตลาดปากเซหั่นนะ เบิ่งปลาเพิ่นสดๆ ใหม่ๆ เลย
นั่งเซย
หลายอีหลีเด้นี่ ปลาอีตุ๊พี่น้อง อ๋อ ทางพี้ปลาในใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาในใหญ่ ทางพี้ ทั้งปลาในใหญ่ ทั้งปลาอีตุ๊เนาะ โอ้ อย่างปลาในโลเท่าไหร่อ้าย
ปลาในโล 70
โลละ 70 70,000 นี่เนาะ โดย โลละ 70,000 เด้อ ปลาในใหญ่ๆ นี่ครับพี่น้องครับ ประมาณขาต้วยบ่าวเต๋อคือกันครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งนี่ ฮะ เบิ่งนี่พี่น้อง ออนซอนปลา ถามเล่านี่บ่ <laughs> เออ อันนี้เดี๋ยวปลาอีตุ๊นี่โลเท่าไหร่ 70,000 บ่ โดย 70,000 ฮะ ผู้สาวบ่นี่ อันนั้นแม่ฮ้างบ่
ผัวมันปะ
ผัวปะ <laughs> โอ้ย มีแต่ผู้คักๆ กันยังวะ เออ ผู้หนึ่งแม่ฮ้าง ผู้หนึ่งผัวปะ ว่าซั่นว่า เออ มีครบเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เออ อันนี้ตลาดปลาปากเซ ปลาโถ อ่อนซอนปลาเพิ่นหลายเนาะ จังซี่ปลาปากคำบ่เขาฮ้อง โลเท่าใดปลาปากคำหั่น
50
50,000 โอ้ บ่ได้แพงเลยพี่น้องเด้อ ถูกๆ ครับ เอามาย่างเลาะตลาดหาซื้อปูซื้อปลาไปกิน
พูดมาปลาโลเท่าไหร่ 51
<laughs> 51 บ่ เออ นอกจากปลาก็มีผักมีหญ้าไปจังซั่นล่ะครับ นี่พี่น้อง ปลาเพาะ ปลายอน เพิ่นซื้อปลาเพิ่นคั่วให้พร้อมเด้นี่เนาะ แม่ค้าน้อย สบายดี แม่ค้าเพิ่นคั่วให้พร้อม แม่ค้าน้อยๆ พี่น้อง เพิ่นคั่วปลาให้นำเด้ ซื้อแล้วก็คั่วให้พร้อมเลยอยู่ร้านนี้ สบายเลยเนาะแม่ค้าเนาะ จัดการชำแหละให้เรียบร้อยนะครับ นี่ สบาย อ้ายเราก็เลือกปลาเมือปิ้งได้เนาะ เอาไปปิ้งแล้วนี่ แซ่บปานหยังล่ะมื้อแลง <laughs> ตอนนี้ก็ปลาทูพี่น้อง โอ้ ตลาดกว้างใหญ่อยู่เด้ คนหลวงหลายขนาดเลย เออ บ่าวเต๋อเห็นแล้วก็ ป้า เนาะ โอ้ แบกหยังไปเนาะนี่ น้ำแข็งไปใส่ปลาเนี่ย
10,000 เอาให้มึง 15,000 ไปเลยตัวมัน
นี่พี่น้อง คนหลายคักอีหลีครับมื้อนี้ เป็นตลาดแลงปากเซเด้อครับเด้อ ตลาดปากเซเพิ่นเปิดตั้งแต่ประมาณตี 5 ครับ หรือว่า 5 โมงเช้านะ เรื่อยไปจนฮอด 6 โมงแลงพู้นล่ะ 6 โมงตอนแลงก็ยังปิดตลาดเนาะพี่น้องเนาะ นอกจากปลา มีกบมีเขียดล่ะครับ
แม่เว้านี่ โอ้ย บ่ได้แล้วแหละ
เขียดอีโม่ครับพี่น้อง เขียดอีโม่ก็มีขาย
เสื้ออยู่บ่กะมาเลย จะบ่นอน
สาวแว่นตาดำ <laughs> สาวแว่นตาดำพี่น้องนี่ ทางนี้ขายกบ ขายกบ ขายหอยพี่น้องเอ้ย มาแวะซื้อได้เด้อ แม่ค้างามงามพี่น้องเอ้ย แม่ค้าก็งามขนาดเลย ขายหอย
บางคนก็แฮงดอ
บ่ คนแฮงดอเพิ่นว่า อันนี้หอยขายโลเท่าใดนี่
โล 35,000
35,000 กีบเด้อพี่น้องเด้อ หอยใหญ่ เอาไปต้มบ่ ต้มจ้ำแจ่วเนาะ
แม่นตำส้มก็แซ่บ
นี่ ตำส้มก็แซ่บว่าซั่น ปลา ทำอยู่ปลาใหญ่พี่น้อง นี่ ปลาบักใหญ่ๆ ปลาตองอันนี้ อันนี้ก็ใหญ่ส่ำเด็กน้อยเด้ อุ้ย มาทางพี้ไปแฮงเลือกเอาปลาเลย ปลากดพี่น้อง ปลากด อันนี้ปลาเสื่อม อันนี้มีปลาเสื่อม นั่นปลากด เลือก ขายเก่ง ขายเก่งพี่น้องเอ้ย ฝั่งทางนี้เป็นปลาสดๆ นี่ครับพี่น้อง ห่วย ลุงแม็ก มาหยังนี่
หาผู้สาว
ว้าย อยู่ไส
พุ้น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  หลายหลาย
หลายขนาดเนาะพี่น้องครับ ผู้สาวตลาดปากเซเลยพี่น้องเด้อ <laughs> ย่างนำหลังลุงแม็กนี่แหละครับ ผู้สาว อันนี้กับผู้สาวคือกัน ยิ้ม นี่ เห็นบ่ อันนี้กับผู้สาวคือกันนี่ ผู้สาว <laughs> ผู้สาวเบิดพี่น้องเอ้ย อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเข้าไปเบิ่งนี่ล่ะ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
เลาะเซาะแซบ
เลาะเซาะแซบ
ปะโลงโปงเปงจวด เอาบ่ดู บ่ตามดู ปะโลงโปงเปง
ปะโลงโปงเปง
จวด
จวด
นี่ ได้การครับพี่น้องครับ เฮ้อ เซาเมื่อยแล้วบัดนี้ เซาเมื่อยแล้วบ่
เซาเมื่อยแล้ว
ขายบ่จักโตแล้วมื้อนี้
ขายไปสองต้นเลย
อ๋อ
หยอกหยอก
หยอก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  น่าฮัก น่าฮักครับพี่น้องครับ สาวปากเซนะครับ จวดอีหลีวะนะครับ ไป เฮาออกไปหาหม่องพักซะก่อนครับบัดนี้ ไปหาที่พักก่อน วันนี้เราจะไปพักที่ไหน ก็ติดตามกันตอนต่อไปนะครับ จวดๆ กันหน่อยนะครับ